วันนี้เราก็จะมาประชันกันนะครับผมระหว่างเครื่อง เจ โอ แปด ซี กับ เจ โอ เจ็ด อี คันไหนจะแรงกว่ากันนะครับผมอ๋อติดตามชมกันได้ครับ มาดูคันแรกครับผม เจ โอ แปด ซี ครับ สองร้อยสิบ แฝดสยามนะครับคันนี้แฝดสยาม ใส่แฝดสามมาเลยครับ คันแรกของเราเดี๋ยวมาชมความแรงกันเลย ว่ามันจะจวดจ้าดขนาดไหนขึ้นบอไวไหม เครื่องใหญ่ครับหกสูบไม่มีเทอร์โบ หกสูบเต็มๆนะ ขึ้นบอครับ ความชันของบ่อก็ชันนิดนึงครับผม เจอกับเจ้าแคทเทอร์พิล่าครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันประมาณสองรอบนะขอขึ้นบ่อ คันไหนจะแรงกว่ากันครับเครื่องห้าสูบกับเครื่องหกสูบ อยู่ที่เฟืองท้ายอยู่ที่คลัตช์ครับผม ไม่มีทางให้ส่งนะครับใช้แรงอัดกำลังขึ้นอย่างเดียว เอา จัดหน่อย เออ อืมจะดับไหมเนี่ย เออ โอ้โห สุดๆครับ แม่ ไปได้นะครับผม นี่ครับ จะใช้กำลังเยอะช่วงตรงนี้นะเพราะว่าไม่มีแรงส่งมาแต่ไกลครับ แม่ อ่าเดี๋ยวเรา รอชมขั้นต่อไปครับผมเจ้า เจ โอ เจ็ด อี ครับ <coughs> โอ้มาแล้วนะครับผมเรามาดูคันต่อไปกันครับ เจ โอ เจ็ด อี ครับสองร้อยสิบเทอร์โบนะคันนี้ครับที่สำคัญครับเทอร์โบนะ นะฮะ เรามาดูกันว่าคันนี้จะขึ้นไวไหมในรอบที่หนึ่งนะครับผมจะ ก็จะประชันกันประมาณสองรอบนะ มาดูเจ้าห้าสูบครับห้าสูบกับหกสูบครับจะขึ้นบ่อ ขึ้นบ่อแข่งกันนะ อ๋อ เรามาดูกันครับว่าใครจะขึ้นสบายกว่ากันนะ ช่วงแรกๆนี่อาจจะตึงหน่อยครับผม ก็คันนี้ก็ห้าสูบ ห้าสูบเทอร์โบครับเฟืองสิบสี่หนึ่งครับ เท่าเจ้า เจ โอ แปด ซี ครับ เฟืองเท่ากันเครื่องเท่ากันแต่เครื่องนี้ห้าสูบเทอร์โบ เรามาดูกันว่าคันไหนจะขึ้นบ่อได้สุดกว่ากัน อ่ะใส่เท่ากันครับ เอาดู ไหวไหมอ้าวอ้าวเอ้ย อ้าวไม่ใช่ไม่เร่งนะครับเร่งไม่ขึ้นครับผมนี่แน่ห้าสูบมีหนืด เอ๊ะ แม่ เฮ้ย โอ้เกือบไม่ไหวนะ อ่ะรอบแรกผ่านไปครับผมเครื่องหกสูบนำนิดนึงนะ แล้วมาดูรอบที่สองครับมาแล้วครับผมรอบที่สอง เจ โอ แปด ซี สองร้อยสิบแรงม้า เฟืองสิบสี่หนึ่งเท่ากัน นะฮะรอบแรกก็ หกสูบครับ นำอยู่นิดนึงนะ เอาเรามาดูขึ้นบ่อรอบที่สองครับ เจ โอ แปด ซี ว่าไงเอ่อ แน่ ก็รอบนี้ก็สบายๆครับผ่านฉลุย หกสูบ ออกมาแล้วครับผมรอบที่สองครับผม เจ้า เจ โอ เจ็ด อี โอ้โอ้โห <laughs> เอ๊ะจะถอยลงสระบ่ <laughs> ว้า ถ้าขึ้นอย่างนี้ล่ะออกตัวไหวแน่นอนครับ รอบที่สอง เพราะว่ามีแรงส่งจากดินข้างบนนะ เอา มาดูครับรอบสุดท้าย แน่มีแรงส่งจากข้างบนนะ เอ๊ะสบายสบายครับผม แน่ ก็เป็นนั้นว่าซูซีครับนี่ครับเครื่องหกสูบก็จะ เอ่อพลังสูงกว่านิดหนึ่งนะครับผมนิดเดียว ว่าหกสูบครับเครื่องใหญ่ไม่มีเทอร์โบแต่เครื่องใหญ่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับผมสวัสดีครับ